สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องรองเท้าวิ่งรุ่นพิเศษนะครับ สีพิเศษของทาง Adidas นะครับผม ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ Adidas Adizero Boston สิบ Tinman Elite Edition นะครับผมก็จะเป็นสีพิเศษที่ทำออกมาสำหรับทีมนักวิ่งของ Tinman Elite นะครับผมโดยคู่นี้เนี่ยก็ยังคงใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตอยู่นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นตัวกล่องในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบเดียวกันกับ Boston สิบ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีเขียนคำว่า Recycle Content นะครับผมรวมถึงด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีพูดถึงเกี่ยวกับการใช้วัสดุของ Recycle นะครับเพื่อลดปริมาณขยะนะครับ แล้วก็ช่วยกำจัดขยะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนทางหนึ่งที่เราจะช่วยโลกได้ในตอนนี้นะครับ เอาละเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ มาชมกันว่า Boston สิบ Tinman Elite จะสวยงามแค่ไหนปุ๊บ นี่ก็คือ Adidas Adizero Boston สิบ Tinman Elite ครับผม สำหรับ Boston สิบ Tinman Elite เนี่ยก็จะมาในคู่สีขาวทองดำนะครับ ก็มีความสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับผม อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็มาในลักษณะเดียวกันนะครับ มีโลโก้ของ Tinman Elite อะไรให้พร้อมเสร็จสรรพนะครับ นอกจากนี้นะครับในรุ่น Tinman Elite เนี่ยก็ยังมีเชือกสีดำมาให้ใช้งานด้วยนะครับ หากใครที่ไม่ชื่นชอบเชือกสีขาวนะครับ ที่ติดมากับตัวรองเท้าเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสีดำมาใช้งานได้นะครับโอเค เรามาดูตัวรองเท้ากันดีกว่านะครับสำหรับ Adidas Adizero Boston สิบ นะครับ ก็ทาง SNKR TODAY เนี่ยได้ทำการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หากใครที่อยากรู้ว่ามีประสิทธิภาพอะไรดีแค่ไหนเนี่ย ก็สามารถคลิกที่มุมขวาบนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปดูคลิปวิดีโอรีวิวกันได้นะครับผม โดยรุ่นนี้เนี่ยทาง Adidas เนี่ยปีนี้ได้จับ Boston สิบนะไปเป็นรองเท้าวิ่งคู่ซ้อมนะครับ คู่กันกับ Adidas Adizero Adios Pro สอง นะครับที่เป็นรองเท้าวิ่งระดับท็อปสำหรับใส่แข่งขันของปีนี้จากทางค่าย Adidas นะครับ โดยจะมีการนำเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึง drop ของรองเท้าความสูงของพื้นรองเท้าจะตรงกันกับ Adios Pro สอง นะครับเพื่อให้คนที่ใส่ซ้อม Boston สิบ เนี่ยจะมีความคุ้นชินนะครับกับเทคโนโลยีอะไรต่างๆ แล้วก็ในวันแข่งขันเนี่ยก็หยิบ Adios Pro สอง เข้ามาใส่แข่งขันเพื่อทำความเร็วนะครับ โดยเฉพาะ Adios Pro สอง เนี่ยก็จะสามารถตอบสนองมีน้ำหนักที่เบา ทำความเร็วได้ดีกว่า Boston สิบ นั่นเองนะครับ เอาละเรามาดูตัวรองเท้ากันแบบชัดๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Upper ของ Boston สิบ Tinman Elite เนี่ยก็ยังคงใช้ผ้า Celermesh สองจุดศูนย์ นะครับที่เป็นผ้าตะข่ายแบบโปร่งแสงนะครับมาในลักษณะแผ่นเหนียวๆนะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมาในผ้าตะข่ายที่เป็นสีเทานะครับซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเราก็จะเห็นเป็นสีเทาด้านในนะครับพร้อมกับขอบตัวผ้าข้างในนะครับที่เป็นคลิปสีทองนะครับผมตัวลิ้นรองเท้าเองก็จะมาในสีทองเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ด้านข้างด้านในเท้าเนี่ยก็จะมีสีทองนะครับพร้อมกับสกรีนโลโก้ Tinman Elite อยู่นะครับที่เป็นรูปขวานสองด้ามประกบกันเป็นรูปตัว T นะครับสำหรับทีมนักวิ่ง Tinman Elite นะครับได้ถูกก่อตั้งมาในปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นทีมที่ถูกก่อตั้งได้ไม่นานนะครับโดยจะเป็นทีมที่รวบรวมนักวิ่งหลากหลายเชื้อชาตินะครับมาที่รัฐโคโลราโดนะครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ร่วมกันฝึกซ้อมช่วยกันผลักดันอะไรต่างๆเพื่อมีเป้าหมายเดียวกันก็คือจะต้องการให้ Tinman Elite เนี่ยมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากขึ้นนะครับผม โดยที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่ามีการสร้างผลงานที่น่าสนใจสำหรับนักวิ่ง Tinman Elite นะครับแล้วก็ทาง Adidas เองเนี่ยก็ได้ทำการสปอนเซอร์กับทีม Tinman Elite ด้วยนะครับซึ่งทีม Tinman Elite เนี่ยถูกนำทีมด้วย Drew Hunter นะครับนักวิ่งอนาคตไกลนะครับผมซึ่งทาง Adidas เนี่ยเขาได้ทำสัญญากับ Drew Hunter เนี่ยตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีนะครับโดยทำสัญญาระยะยาวเลยนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับผมและทาง Drew Hunter เนี่ยได้ร่วมกับโค้ชของเขานะครับที่ชื่อทอมชวาสนะครับผมมาร่วมกันฝึกซ้อมแล้วก็ก่อตั้งชื่อทีม Tinman Elite ขึ้นมานะครับซึ่งชื่อทีมนี้นะครับก็ได้นำฉายาของโค้ชทอมของเขานะครับที่มีฉายาว่า Tin Man นะครับมาตั้งชื่อเป็น Tinman Elite นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการใช้โลโก้เข้ามาอยู่ในรองเท้านะครับพร้อมกับสีประจำทีมของ Tin Man ก็คือสีดำเทาและทองนั่นเองนะครับซึ่งสีทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกปรากฏอยู่ในรองเท้า Adidas Adizero Boston สิบ Tinman Elite คู่นี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับตรงแถบสามขีดด้านนอกเนี่ยก็จะมีคำว่า ที เอ็ม อี อยู่นะครับก็จะย่อมาจาก Tin Man Elite นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวพื้นชั้นกลาง Lightstrike Pro นะครับที่มีความนุ่มมีการตอบสนองที่ดีเนี่ยก็จะมาในสีทองนะครับมีความแวววาวสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นทองทั้งหมดเลยนะครับเคลือบอยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็พื้นชั้นกลางชั้นล่างเนี่ยก็จะใช้เป็น Lightstrike สีขาวนะครับนอกจากนี้แผ่นรองด้านในนะครับก็จะมีโลโก้ Adidas นะครับแล้วก็มีโลโก้ Tinman Elite วางอยู่นะครับก็มีความดูดีสวยงามนะครับผมพื้นชั้นนอกเนี่ยผมชื่นชอบการจัดวางสีของเขามากๆนะครับโดยจะใช้เป็นยาง Continental แล้วก็มีส่วนของสีเทานะครับสีทองตัดด้วยดำนะครับดูแล้วมีความสวยงามเรียบหรูแล้วก็ค่อนข้างที่จะดุดันเลยทีเดียวนะครับผมตรงส้นก็มาในลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับพร้อมกับโชว์ Energy Rod ด้านในนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าสีพิเศษนะครับผมมีการวางจำหน่ายอย่างจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยราคาเท่ากันกับ Boston สิบ ทั่วไปนะครับ นั่นก็คือ สี่พันแปดร้อย บาท ส่วนวันวางจำหน่ายนะครับ การวางจำหน่ายต่างๆเนี่ยให้ติดตามที่เพจ Ari Running Concept Store นะครับ เพราะว่า Boston สิบ Tinman คู่นี้เนี่ยจะวางขายที่ Ari Running เท่านั้นนะครับผมก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากใครที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง Sneaker Today นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณทาง Ari Running ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งรองเท้าวิ่งสวยๆ Limited คู่นี้มาให้กับทาง Sneaker Today ได้สัมผัสกัน และสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าประสิทธิภาพของ Boston สิบ เป็นอย่างไรนะครับ สามารถคลิกที่มุมขวาบนของหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำลิงก์ไว้ให้ คลิกไปดูไปฟังกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องพาชม Adidas Adizero Boston สิบ Tinman Elite คลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ